ในปัจจุบันมลพิษทางอากาศกลายเป็นหนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงและส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฝุ่นและมลพิษทางอากาศไม่เพียงทำให้คุณภาพชีวิตของประชากรลดลง แต่ยังส่งผลเสียต่อระบบนิเวศ สุขภาพร่างกาย การตระหนักถึงสาเหตุผลกระทบและแนวทางการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดและยั่งยืนให้แก่คนรุ่นต่อไป โดยทางเรานั้นมีผู้ให้สัมภาษณ์อยู่สองคน โดยเขาประสบพบเจออะไรมาดูกันนะครับ สวัสดีครับผมปัณฑกรอัคนาผลกุลครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เพื่อนของผมนะครับเกี่ยวเรื่องสภาพ มลพิษทางอากาศนะครับ ก็ซึ่งเพื่อนของผมก็สมัยก่อนก็เคยเรียนโรงเรียนย่านสาทรนะครับซึ่งปัจจุบันเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลด้านเขต วิทยาเขตศาลายานะครับก็ เพื่อนผมชื่อนายครับ ก็นาย เพื่อนคิดว่า ศาลายากับไอ้มหิดลศาลายากับแถวย่านสาทรนี่สภาพอากาศต่างกันมากไหมครับ
สวัสดีครับก็สำหรับผมเนี่ยด้านสาทรมันจะเป็นเหมือน ย่านใจกลางเมืองกรุงเทพก็จะมีตึกสูงมีรถยนต์เยอะ แล้วเวลาจราจรติดขัดเนี่ยมันจะทำให้แบบเกิดมลพิษทางอากาศสูงโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5เนี่ยสูงเกือบตลอดทั้งปีเลยครับ อุณหภูมิก็เลยจะสูงกว่าพื้นที่รอบนอกเหมือนจะมีแบบปรากฏการณ์แบบเกาะความร้อนในเมืองประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วถ้าเทียบกับทางมหาวิทยาลัยที่คุณศึกษาอยู่อะครับ
ก็ในทางกลับกันนะครับสำหรับมหิดลเนี่ยมันจะมีสภาพแวดล้อมที่ต่างออกไปแบบ คนละชั้นเลยครับเพราะว่ามีต้นไม้เยอะพื้นที่สีเขียวเนี่ยเยอะมากแล้วก็มีรถยนต์ไม่หนาแน่นเท่าก็เลยแบบสดชื่นแล้วก็มีลมพัดตลอดอุณหภูมิก็จะต่ำกว่าสาทรประมาณ2-3 องศาได้เลยครับ
อ๋อครับก็คือ แล้วคุณคิดว่าเราต้องแก้ปัญหานี้ยังไงดีอะครับ
ผมคิดว่าที่สภาพอากาศมันต่างกันขนาดนี้เพราะว่าแบบ สาทรมันมีความเป็นเมืองสูงแต่ว่ามหิดลเนี่ยมันมีพื้นที่ธรรมชาติหลงเหลืออยู่ ก็เลยการรักษาสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมในเมืองจึงเป็นเรื่องสำคัญเพื่อให้ทุกคนหายใจได้สะดวกครับผม
ก็คือ ก็คือคุณก็คือคิดว่าย่านสาทรก็คือเราก็ควรแบบ มีการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นมีการปลูกต้นไม้แล้วก็แก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดให้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อครับก็คือก่อนที่ผมมาสัมภาษณ์คุณผมก็มีการ research มาก่อนแล้วว่า ทางมหาวิทยาลัยคุณนี่ก็ PM ค่อนข้างโอเคครับประมาณ40 ถึง 60ครับเฉลี่ยต่อวัน แต่ระยะสาทรนี่ ผมจำได้ว่านี่สมัยก่อนนี่ร้อย up ทุกวันเลยนะครับ อื
<laughs>
มก็ <laughs> ก็ของที่ สะดวกมา ให้ผมสัมภาษณ์นะครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับขอทราบชื่อผู้ให้สัมภาษณ์ได้ไหมครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายเจริญพลช่วยราชการนะครับหรือเรียกว่าแบงก์ก็ได้ครับผม
ครับคุณแบงค์ครับคุณได้รับผลกระทบจากปัญหามลพิษ แบบไหนบ้างครับ
ถ้าพูดถึงปัญหามลพิษนี่ก็ถ้าที่ผมนึกออกก็จะมีฝุ่น PM 2.5นะครับ ซึ่งฝุ่น PM 2.5เนี่ยก็ค่อนข้างเป็น ปัญหากับผมพอสมควรเพราะว่าตัวผมอ่ะเป็นภูมิแพ้เวลาออกไปข้างนอกก็จะรู้สึกแบบคัดจมูกหรือแบบจามบ่อยมากเลยครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครับเวลาผมออกไปออกกำลังกายอะไรประมาณเนี้ยเวลาวิ่งไปนานๆมันก็รู้สึกแบบหายใจไม่ทันหรือแบบแน่นหน้าอกอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ คุณแบงค์ครับคุณคิดว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงได้บ้างครับ
ถ้าพูดถึงฝุ่น PM 2.5เนี่ยปัญหามันน่าจะเกิดจากเท่าที่ผมได้ยินนะ เคยได้ยินมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้รถยนต์ที่มากเกินไปหรือจะเป็นการเผาป่าที่เยอะอะไรประมาณนี้ครับก็วิธีแก้ปัญหานะถ้าเป็นรถเนี่ยก็น่าจะมีการลดการใช้รถหรือยานพาหนะ ลดลงเพื่อไม่ให้ปล่อยไอเสียที่จะทำให้เกิดฝุ่น หรือจะใช้เปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าก็ได้ ซึ่งแบบอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีรถไฟฟ้าแล้วก็จะทำให้ลดการปล่อยมลพิษมากขึ้นหรือจะเปลี่ยนมาใช้รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าก็ได้เหมือนกัน ก็จะช่วยลดไปได้อีกอีหลอบหนึ่งเหมือนเดิมครับ ส่วน การเผาป่าเนี่ยการเผาป่าเอาจริงๆมันค่อนข้างยากครับเพราะว่าถึงบอกไปในบางคนเขาก็น่าจะจุดกันอยู่ดี ก็อาจจะมีการให้ความรู้สิ่งที่ดีกว่าการเผาป่าเช่น การลดการเผาป่าน้อยลงหรือการใช้ศัตรูพืช หรือการใช้แบคทีเรียที่กินพืชตัวนั้นเป็นอาหารหรือจะใช้สัตว์ที่กินพืชนั้นเป็นอาหารก็ได้เหมือนกันครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณแบงค์ที่ช่วยให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
สรุปและแนวทางการแก้ปัญหานะครับ จากการสอบถามผู้ให้สัมภาษณ์คิดว่าปัญหามาจากรถยนต์และการเผาป่า แนวทางการแก้ปัญหานะครับ จากความเห็นของผู้ให้สัมภาษณ์คือ เราควรลดการใช้งานรถยนต์และลดการเผาป่านะครับ แนวทางจากกลุ่มผมก็คือ การเก็บภาษีมลพิษจากอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษ เพื่อจูงใจให้ผู้ผลิตลดการปล่อยมลพิษ หรือเพิ่มการบำบัดและ มีการกำหนดให้มีใบอนุญาตในการปล่อยมลพิษสำหรับการเผาป่านะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ